โอ้ยว่า ก็มาเยอะเลย
อยากได้บ้านเว้ยไอ้เฮีย
กล่องอะไรเงี้ยหลังดีเอาหมดอ่ะเจ็ดแปดกล่องอ่ะ เฮ้ยหวัดเจี๊ยบ พี่หาพี่
เป็นลบครับพี่
พี่หาโอนมาหกสี่หก
โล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 จุกจุกขึ้นหน่อยจุก
พี่พี่หาเลข พี่หาเลข ราคาพี่โอนมาหกสี่หก สองหมื่นห้า
กด sub ไม่ได้ทำไง
โอนมาสองหมื่นหก
กดติ๊กถูกก่อนกด sub เนี่ยมีคนบอกแล้ว
ให้ พี่ลงรถใหม่อ่ะ
เราอยากเดินครับ
ล็อกอินก่อนแล้วกดติ๊กถูกอ๋อ
กี่ที
ธนาคารล่างข้างล่าง
ใช่เก้าสิบเก้าบาทครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเริ่มเดี๋ยวใกล้แจกของแล้วเดี๋ยวผมไปแจกของใครไม่ได้กด sub ไม่ได้ของก็ นั่นนะครับ สวยนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีแจกของสำหรับ subscribe นะครับ ใครไม่มีตังก็ขอตังค์นะขอตังค์เมีย
อี ถ่ายรูปลงลงธนาทงลงทวิตไหมแล้วบอกว่าธนาคาร
เออ ไหน
มันกดติดตามแล้วมันแจ้งเตือนเลยปะผมไม่แน่ใจนะ
ติดด้วยไอ้เฮียติดทีเดียว
เป็นไง
เออ มันนั่นสิมันอยู่ไหนนั่นสิ
ไปเริ่มยังอ่ะธนาคารอ่ะ
เริ่มแล้วครับลุง
เริ่มแล้วครับ
รอเพื่อนก่อนก็ได้ครับลุง อะไร ไอเวสอยู่ไหนเนี่ย ถึงยังเวส จะได้วิ่งใส่
บางคนมันก็ไม่แจ้งเตือนนะแต่มันก็แจ้งเตือนแต่ผมอาจจะไปไลฟ์สองแพลตฟอร์มแบบว่าทำแบบว่าเป็นแต่เสียงอะไรเงี้ยที่คนดูแนะนำมาเพราะบางคนก็ไม่รู้ครับแต่ต้องไปทำแบบนั้นแต่ผมยังทำไม่เป็นนะก็เลยไม่ได้ทำไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ค่อยทำตอนกลับมาตอนแบบเริ่มเริ่มแบบ full time แล้วตอนนี้ไม่ได้ full time มีแบบ รอวีซ่าแล้วจะบินต่างประเทศ
เฮ้ยมันเช้าแล้วอย่างเงี้ยเล่นก่อนเลยป่ะมันไม่ได้มีเยอะ
บ้างให้คนดูหาย
ยิงปืนให้ยิงปืนให้ชุบนะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเลยเฮ้ย อย่าหลับ
ไอเดียวเดียวรับแล้วดันหน่อยดันหน่อย
ขอบคุณก๊อฟด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ยิงตัวช่วย ชุบด้วยนะ
เพื่อนเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบแล้วชุบแล้ว
เจ็บไปเลยเจ็บไปแล้วเจ็บไปแล้ว
ตายพี่เมฆตายชุบเพื่อนด้วยตรงนี้ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยพี่ตายตายอยู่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 
เขาเหลือน้อยแล้วเขาปักมีดได้
ชุบด้วยชุบด้วยชุบด้วยพี่เมฆตายชุบด้วย จับให้ผมจับให้พี่จับให้
ชุบเมฆชุบเมฆชุบเมฆ
ปักมีดได้นะเขามีดได้นะ
ชุบเนนะชุบเนชุบเน
ชุบกันด้วยชุบกันด้วยชุบกันด้วยฟากอนชุบกันด้วย
ชุบเนชุบเน
คนอย่างน้อยอ่ะไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเพื่อนพอแล้วแล้วตรงตรงตรงนั้นไม่ต้องไล่ต้องไปไล่ต้องไปไล่แล้ว
ขามเข้าไปเลยขามเข้าไปเลย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ไม่ต้องเอาไปแล้วไม่ต้องเอาไปแล้วไม่ต้องเอาไปแล้ว
คุมไว้นะคุมไว้นะคุมไว้นะเปิดคอมาชุบ
แค่ตรงนี้พอ
เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยทุกคน
หมอหมอ
ทุกคนเล่นมีดให้หมดทุกคนเล่นมีดให้หมดทุกคนเล่นมีดให้หมด ทุกคนเล่นมีดให้หมดครับ
ถือมีดนะใครที่มีมีดแรงถือมีดรอนะ ถือมีดรอเลยนะใครมีมีดแรงอ่ะ
อ่ะที่งานเขายังไง
เอ้ยเจอแล้วเจอที่งัด
เอาแค่ที่งัดพอเอาแค่ที่งัดพอ
อ่าเจอที่งัดแล้วนะ เขาเข้าเขาเขาเขายกมือมา
ครับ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 ผม
ไอ้หมอจุ๊บเลยครับไปสู้
ได้เลยบอกหมอเลยบอกหมอเลย
บอกหมอเลยบอกหมอเลย
เข้าใจเลยอะ ว่าทำไมบางคนมันถึงหมดไฟกันบ้างไอ้เฉพาะแบบแบบนี้เนี่ยคนมันน้อยเกินอะ คนเต็มสล็อต แต่ว่า
ดวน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 ที่นี่เราไม่ไหวกูบอกมึงแล้วที่นี่เราไม่ไหวไปเด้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 หนีก่อนหนีก่อน ไม่เดี๋ยวค่อยไปคืนเขาบอกเขาเดี๋ยวค่อยไปคืนให้ที่เลเวลล่าง ไปก่อน ไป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 เร็วไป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 เร็ว
เข้าใจน้องๆเลยเฮียบางคนมันแบบว่าไม่มา
อะไรครับลุง
แล้วเป็นสภาพเนี่ยมันก็เลยไม่อยากเล่นกันนะไอ้เฮียส่วนหนึ่งเลยพูดตรงๆบางทีแม่งเซ็งเลย
อืม เมื่อวานโอมาโอโอมีกันนะหกคนลุงไม่ยังตู้เลย ไม่มีใครมานะหกคนเล่นธนาคารได้ด้วยนะได้ได้ตู้ไหนด้วยนะแต่ แบบมันก็เอาไปปล้นพวกเศษแร่สีไปอะแต่อย่างอื่นปล้นไม่ได้
เดี๋ยวกูเคลียร์ไอ้เฮียกูไม่สนละ เคลียร์กี่รอบมันก็เป็นเหมือนเดิมนะเอาจริงๆ
มันต้นมันต้นมันต้นเดือนหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวดิ
มันมันเพิ่งเสร็จจากแข่งแล้วนี่เพิ่งสองวันยังไง
โอ้ไอ้เหี้ยมึงดูแก๊งอื่นดิเขายังรันกันลืมๆต่อให้แข่งเสร็จเขาก็กลับเข้าเมืองไปเล่นเมืองเหมือนเดิม ของเราดีเท่าไหร่เราเออมึงดูยกตัวอย่างอย่างเสียไม่ได้ดิไอ้เหี้ย
แล้วเสียได้ไหม
เสียไม่ได้
นั่น เห็นเลย ด่วนนะหนามวิบากนะพี่ถึงแล้วนะ เออไม่เป็นไร ให้เขาเข้าก่อนเลยก็ได้ถ้าเขารีบอ่ะ ให้เขาเข้าไปเล่นก่อนแล้วเราก็ตลบท้ายว่าเราคนน้อยกว่า
หนึ่งเลยไอ้เหี้ยก็ติดไม่ค่อยมา
ไอ้สกอตไปไหนเนี่ยไอ้ก๊อตอะไอ้ก๊อตอะไอ้ก๊อตเราอะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยเห็นมันเลยนะไอ้ก๊อตอ่ะแต่มันก็มาตลอดนะไอ้ก๊อตอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้มันก็อยู่
มันก็มาตลอดไอ้ก๊อตอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมีหลายแก๊งมาว่ะมีหลายแก๊งว่ะ โนเนียจัดตอนนี้กำลังโนเนียอยู่ตอนนี้กำลังโนเนียอยู่ กำลังเนียเลยกำลังโนเนียเนปูนเลย
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อน
รอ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 
รอก่อนรอก่อนเร็วๆรีบมายังไม่จบ
คนก็ต้องมาเข้าอีกอ่ะ คือเราต้องถมเข้าไปข้างในว่ะไม่งั้นเราไม่รู้นะเนี่ยว่าใครใครแม่งเป็นคนถืออ่ะแม่งตีฟรีเลยเนี่ย
มาจังเฮ้ยโคตรช้าเลย
ไปมากันยัง มันน้อยยังอ่ะมันจะจบแล้วเนี่ย กลัวมันวิ่งออกเนี่ยเอ้ยนู่นมันน่ะวิ่งออกไปแล้วน่ะวิ่งออกไปแล้วใช่ไหมน่ะ
ฟังไหน
นั่นไงโอ้ จบ สุดยอด
ใครทหารใครทหารใครทหารต่อ
ทหารทหารต่อ
ไปมึงมาช้ากันอย่างนี้ไปไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย เสียงเบาเหรอ ไม่เบานะ แล้วก็ติดฟาร์มเมืองอื่นบวกเล่น story ที่อื่นใช่เหรอ เฮ้ยเขาบอกว่าสกอตติดฟาร์มเมืองอื่นเว้ย เล่น story ที่อื่นอ่ะใช่เหรอ
ชัวร์เปล่า
รู้ได้ไงอ่ะชัวร์ปะน่ะ
ถ้าฟาร์มอื่นก็ต้องเอาออกอ่ะ
เออเขาบอกว่าใช่
ประเทศอะไร เป็นเล่นแก๊งไหน
รู้จักใครอ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่าสกอตติดมันมันไปเล่น story เมืองอื่นอ่ะ จริงปะมีใครรู้ปะ
ไม่ควรถ้าพูดกันตรงๆครับผม
จริงปะมึงรู้ปะ
ถามมึงรู้ไหมอ้อน
อ๋อมันสตอมันมันมัน stream มัน stream เขาบอกมัน stream โอเคเราตัดจบออกเลย
มามามาเร็วๆท้ายทหารยังทัน ว่า
โลไหมครับลุงอันนี้จบโลไหม
แต่ถ้าไม่แต่ถ้ามึงมีสี่คนอย่างเงี้ยเป็นไงก็ไม่ไหวว่ะ กี่คนเนี่ย
ไม่ตีเราเยอะ
แปดคน
เข้าไปแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอรอเล่นข้างหน้ารออย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน อย่าขึ้นเนินรอก่อนให้มันยิงไปเลยให้มันยิงไปเลยรีบเข้ามาดิมึงรีบเข้ามาตรงตรงนี้ดิ
เข้าไปข้างในนะถ้าเข้าไปข้างในเขาจะเสร็จแล้วออกแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือวิ่งไปข้างหลังวิ่งไปข้างหลังวิ่งไปข้างหลังแล้ว
ยิงได้ไหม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 
ไม่ได้หรอกมีราคาทุกอย่าง จบครับ
จบแล้วปะ จบแล้ว
ห่วยเพิ่งถึงแปดคน
ไปเจอกระดาษตีได้ปะบอกทุกคนไปเจอกระดาษตีเลย
ไอออนยังไงเนี่ยไม่เจอไอออนเลยเนี่ย โอ้ มึงไปไหนเนี่ย
มันมีของเคี้ยอะไรบ้างวะไอ้กอตติสอ่ะ เดี๋ยวให้มันมาจบโลแล้วก็เอาเทรดของให้คนอื่น
ล่าสุดเพิ่งตีฟิปไนท์ติดกับลุง
ให้มันมาจบโลแล้วก็เทรดของให้คนอื่น
ไปรวมไหนนะ
รวมกระดาษตี